อาทิตย์ชัยศรี ฤกษ์งามยามดี ฤกษ์ใสสี สวัสดีมีชัย ขอความสวัสดีมีชัยไปยังเพื่อนๆ หมู่ญาติธรรม พี่ๆน้องๆนะครับ วันนี้ วันนี้วันดีนะครับ ผมจะนำเสนอ วิธีล้างพิษเบื้องต้นแบบง่ายๆเลยครับ เรามาดูกันครับ อันนี้ผมทำอยู่ทุกวันนะครับ ตื่นเช้าขึ้นมาทำไงครับ ดื่มน้ำครับ น้ำอะไร ถ้าได้น้ำอุ่นก็ดี ถ้าไม่ได้น้ำอุ่นใช้น้ำอุณหภูมิห้องครับ อุณหภูมิอุณหภูมิห้องแปลว่าอะไร แปลว่าน้ำที่อยู่ในห้องที่เรานอนนะครับ ดื่มไปเลย สมมติขวดใหญ่ๆเนี่ย สมมติน้ำเราเต็มขวดเนี่ยนะดื่มเท่าที่ดื่มได้เลยครับ เท่าที่ดื่มได้นะครับ พอท่านดื่มเสร็จไม่เกินห้านาทีท่านจะต้องไปขับถ่ายครับ อันนี้คือล้างเบื้องต้นเลยครับ อันนี้เขาเรียก ขั้นที่หนึ่งผ่านไปนะ ง่ายๆครับ ดื่มน้ำเปล่า ให้ได้น้ำอุ่นยิ่งดีครับ จำแล้วลองทดลองทำดูครับ อย่าเพิ่งอย่าอย่าเพิ่งเชื่ออาจารย์ ผมอาจารย์ชัยยะเนี่ยจำ present ให้ฟัง ขั้นที่สองนะขั้นที่สอง ขั้นที่สองใช้ใช้เกลือครับ ขอแนะนำเป็นเกลือดำ หรือเกลือชมพู เกลือที่อยู่ ตามที่ทำจากเขาเรียกเกลือสมุทรทุกวันเนี้ย มันคือเกลือที่มีสารเคมีตกค้างเยอะทำไมถึงตกค้างเยอะ เพราะว่ามีโรงงานที่ปล่อยน้ำเสียจากโรงงานอุตสาหกรรมลงทะเล แล้วไอ้เกลือสมุทรทุกวันเนี้ยที่เป็นนาเกลือที่เราผ่านไปทางสมุทรสงครามสมุทรสาครเนี่ย มันจะสูบน้ำจากริมทะเลเอามาทำเกลือมามามาตากแห้งให้เป็นเกลือแล้วก็ฟอกขาว เราไม่ใช้ครับ เราจะเอา สิ่งที่ดีๆเข้าร่างกายแล้วล้างพิษออกมา ถ้าคุณเอาสิ่งที่มีสารพิษเข้าไป มาแทนที่จะล้างพิษออกมาแทนที่จะล้างพิษออกกลายเป็นเอาสารพิษเข้านะครับ เราใช้เกลือดำก็ได้ครับ เกลือดำเนี่ย เกลือดำ หรือเกลือชมพูเนี่ยมันจะสีชมพูไอ้พวกเกลือที่นี้ เดี๋ยวนี้สั่งซื้อในอินเทอร์เน็ตเยอะแยะครับ พอดีผมไป เรียนกับอาจารย์ไม้ล่มที่ อ่าเขาเรียก อุบลอะไรอโศกอะราชธานีอโศกอ่าแล้วก็ใช้เกลือชมพูก็ได้ครับ เนี่ยเกลือหิมาลัยหรือเกลือชมพู เราใช้นี้ครับ เราจะใช้มะนาวครับ บีบใส่แก้ว ครึ่งลูกหรือลูกนึงยิ่งดีเลยนะ เปลือกอย่าเพิ่งทิ้งนะครับ เดี๋ยวผมว่าบอกบอกให้เปลือกทำอะไร เราบีบ บีบเลย บีบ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  เสร็จแล้ว ใช้น้ำสกัดชีวภาพครับ อันนี้ทำเองนะครับไม่ยากทำง่ายๆเดี๋ยวหน้าผมแนะนำถ้าท่านไม่มีท่านใช้ น้ำ เขาเรียกอะไรที่ที่ที่เป็นเป็น ยาดองก็ได้ครับ หรือหรือที่เขาดองโสมดองอะไรเนี่ยที่ อย่างนั้นใช้ได้ใช้ไม่ต้องเยอะครับมันก็มีแอลกอฮอล์เปิดมันมันจะฟู่เลยเนี่ย อ่ะ เพราะว่าข้างในมี ยีสต์มันจะหมักตัวตัวเองจะเกิดเป็นเอทิลเอทิลแอลกอฮอล์มันมีเมทิลกับเอทิลเมทิลคือไปเติมน้ำมันอ่า แอลกอฮอล์เพื่อผสมแก๊สโซฮอล์นะครับอันนี้ เอทิลเอทิลแอลกอฮอล์อันนี้ดีครับเราเติมเลย ไม่ต้องเยอะครับเติม เมื่อกี้มะนาวใส่แล้วนะครับนี่เติม นี่ ไม่ต้องเยอะนิดแค่นี้ก็พอมันแรงของมันดีมันก็แรง เสร็จแล้วใส่เกลือครับ เกลือดำก็ดีครับละเอียดดีเกลือชมพูก็ได้ แต่อย่าอย่าไม่แนะนำให้ใช้เกลือสมุทรบ้านเรานะครับนี่ เกลือดำ เนี่ยผมเขียนว่าเกลือดำ บอกมดมาว่านี่เกลือดำอย่าขึ้นนะ เสร็จแล้ว คนครับคนใช้อะไรคนก็ได้ครับผมมีช้อน ธรรมชาติเราใช้ช้อนช้อนไม้ครับไม้พยุงด้วยครับ คน แต่เราเติมน้ำอุ่นก็ได้ครับแต่ผมมีน้ำ สมุนไพรครับเดี๋ยวจะสอนวิธีทำน้ำสมุนไพรเติมเลย เติม อ่าพอครับ แค่นี้ครับไม่ต้องเยอะได้ทั้งมะนาว ทั้งน้ำสกัดชีวภาพทั้งเกลือดำ เมื่อกี้เราดื่มน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วเราไปถ่ายแล้วนะครับพูดถึงว่าท้องเราว่างแล้วตอนเนี้ย นี่ขั้นที่สอง ก็ ห่างกันประมาณสัก ชั่วโมงก็ได้ครับครึ่งชั่วโมงก็ได้ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งทานข้าวอย่าเพิ่งทานอะไรนะครับให้ท้องว่างๆเราชงเสร็จเราดื่มเลยครับ